สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ั บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีภูค่ะ
โชว์ไปกับพบนะครับ
อ่ะช่วงแรกนะคะยังอยู่กับผู้สนับสนุนของเรานะคุณผู้ชมนะคะ ใครที่อยากจะมูเตรูนะคะ มูแล้วการงานการเงินความรักดีตอนนี้ต้องการเงินก่อนนะคะเพราะว่า
ครับ
กระเทยหรือว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราจะไปเปย์ใครซองใครเราก็ต้องมีเงินในบัญชีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเข้ามาทำธุรกิจเงินเดือนออกก็ต้องเก็บให้อยู่ทรัพย์เข้ามาก็ต้องเก็บให้อยู่นะคะ วันนี้แนะนำนะคะสำหรับเช่าบูชานะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะ เป็นกุญแจ
ครับ
กุญแจท้าวเวสสุวรรณนะคุณผู้ชมนะคะมีสองเขาเรียกว่า
รูปแบบ
สองรูปแบบเลยนะคะกุญแจท้าวเวสสุวรรณแหละของพี่เต๋ามันคืออะไรบางคนบอกว่าเห็นโฆษณาแล้วมันดูตลกตลกจังรายการพี่อย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
แกเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ รัฐบาลใหม่ยังไม่ได้มาทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันยังไม่ปัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการกักเก็บทรัพย์ไขกุญแจไม่ให้เงินมันมันออก
อืม อืม
เงินเข้าได้แต่เงินต้องไม่ออกกระเป๋าต้องไม่รั่วต้องใช้กุญแจท้าวเวสสุวรรณนะคุณผู้ชมนะคะล็อกทรัพย์เอาไว้ล็อกเงินเอาไว้ล็อกทองเอาไว้ให้อยู่กับตัวเรามีสองเวอร์ชันนะคุณผู้ชมนะคะเวอร์ชันแรกเป็นอลอยรมดำนะฮะเวอร์ชันที่สองนะคะเป็นเนื้อเงินแท้ย้ำนะคะเนื้อเงินแท้รมดำนะคะ
ครับ ครับ
ในกุญแจท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นหน้าของยักษ์ถ้าพลิกไปอีกหน้าหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นหน้าของเทวดา
ครับ เออ
นะคะแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะที่เราอยากจะให้ผู้คนคุณผู้ชมเนี่ยได้เช่าบูชานะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฮไลท์เลยมันเป็นไฮไลท์ของ
อืมอืม
ของการที่จะขอการเงินการงานความรักโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก
ครับ อ่า
นะคะการเงินเราใช้สุเวสสุวรรณและเราใช้ความรักเข้าช่วยด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือนะคะกุมารทองน้องข้าวจี่นะคะน้องข้าวจี่มีตัวตนจริงนะคะเสียชีวิตจริงและน้องข้าวจี่เนี่ยไม่ใช่ชายจริงหญิงแท้แต่เป็นกุมารทองกระเทยบอกไว้ก่อนนะคะเป็นกุมารทองกระเทยและก็ไม่ใช่คนต่างประเทศบางคนบอกเป็นประเทศเพื่อนมงเพื่อนบ้านไม่ใช่นะคะ
อืม อืม ครับ
น้องข้าวจี่เนี่ยเป็นกุมารทองคนไทยนี่แหละค่ะแต่น้องเขาเป็นกระเทยเขาเรียกว่ากุมารทองกระเทยไอ้นี่มันดังมากในเพจไอ้ในใครไม่เชื่อกูเชื่อเนี่ยเขาจะดังมากกุมารทองน้องข้าวจี่เนี่ยคนจะเช่าบูชากันเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเนื้อไม้เนี่ยทำจากอันนี้นะคะไม้ตะเคียนแท้โบราณปลุกเสกร้อยแปดวันนะคะโดยใครคะน้องโอม
อืม ครับ ครูบาพัดนั่นเองนะครับธรรมชัยมงคลครับ
ที่วัดไหนคะลูก ถูกต้องกับคุณผู้ชมนะคะทำพิธีอย่างดีเลยนะคะวันนี้ทั้งน้องข้าวจี่กุมารทองกระเทยนะคะแล้วก็กุญแจท้าวเวสสุวรรณนะคะวันนี้เราสามารถที่จะเช่าบูชาได้วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นค่ะ
ครับก็พร้อมพระบูชาได้เลยนะครับที่กุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นั่นเองนะฮะมีสองรูปแบบด้วยกันอย่างที่บอกกันไปครับแบบแรกคือเนื้ออลอยรมดำครับบูชาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะฮะเป็นเนื้อเงินแท้รมดำบูชาอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนนะครับกุมารทองน้องข้าวจีนะฮะก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะฮะคุณผู้ชมสามารถเช่าบูชานะครับในรายการของเราเนี่ยบอกเลยว่าเช่าบูชาอยู่ที่ตนละ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะฮะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ สี่ หก หก นะครับหรือที่ไลน์แอดด้านล่างนี้ติดต่อไปได้เลยนะครับรวมไปถึงนะครับติดต่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะอยากจะมูแบบไหนมูอย่างไรความเป็นมาขอกุมารทองความเป็นมาของกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์เป็นมาอย่างไรติดตามได้ที่เพจใครไม่เชื่อกูเชื่อก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อวานขายของก่อนไลฟ์สดนะขอขอน้องข้าวจี่นะกุมารทองกระเทยบอกลูกแม่อยากปิดได้สักหลักสองสามพันนะวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมเป็นตามที่ขอ
อืม ครับ อืม อืม อืม
เรื่องจริง
ครับ
นะคะอ่ะมาที่ข่าวค่ะ
อ่าเริ่มต้นวันนี้ไปดูคุณลูกเกดเมทินีนิดหนึ่งครับยืนยันนะฮะมีการจัดใหญ่ขึ้นทุกปีกับ Pride Month นั่นเองนะครับเป็นตัวแม่ที่ออกมาจัดงาน Pride Month เป็นปีที่สามแล้วสำหรับลูกเกดเมทินีครับเพื่อแสดงสัญลักษณ์ถึงความเท่าเทียมกันของทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะฮะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับได้มีการจัดงาน Pride Month นะฮะก็คุณลูกเกดบอกได้จองวันที่หนึ่งมิถุนายนตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะเราเนี่ยอยากจะเป็นงานแรกของเดือนมิถุนายนค่ะปีนี้ใหญ่กว่าเดิมมีเพื่อนเซเลบดารามากกว่าห้าร้อยชีวิตนะครับมีมินิคอนเสิร์ตนะครับที่เป็นมี Pride Talk ด้วยจัดใหญ่เลยมีสปอนเซอร์ด้วยนะฮะหลายคนถามว่าเกดทำทำไมเกดรู้สึกว่า แอล จี บี ที คิว คือนะครับคนที่รู้สึกว่าเรามีความแตกต่างจากคนอื่นนะจริงๆแล้วเราแตกต่างแต่เหมือนกันฉะนั้นเดือนนี้สำหรับทุกคนก็ต้องมีความเท่าเทียมกันนั่นเองนะฮะคุณลูกเกดบอกว่ารู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นค่ะมีคนเข้าใจมากขึ้นออกมามากขึ้นจัดงานหลายๆจังหวัดที่จะมีการเรียกร้องความเท่าเทียมอยากให้เริ่มต้นนะฮะจากที่คนเป็นเพศเดียวกันแต่งงานและก็ได้จดทะเบียนสมรสเป็น step แรกที่สำคัญมากๆเลยหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีนะฮะเขาเรียกว่าสามารถเพิ่มเติมสิทธิ์ต่างๆมากมายให้กับชีวิตของ แอล จี บี ที คิว จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับอาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆแต่มันยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวในอนาคตนั่นเองครับ
เออนะผู้ว่าชัชชาติใช่ไหมลูกกับนายกของอ่าว่าที่นายกเนาะ
ครับ ครับคุณทิมพิธา
อ่าคุณทิมน้องทิมของเรานะคะก็น่ารักนะคะเขาว่าเขาสนับสนุนในเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะ
อืม ครับ
เออก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่โด่งดังในเรื่องของการให้โอกาสเพศที่สามประเทศไทยเป็นประเทศที่หลายคนในประเทศอาเซียนเนี่ยเขาพูดกันในเพจว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยกระเทยเยอะจังทำไมกระเทยจากเมืองไทยมันสวยสวยขนาดนั้นและทำไมกระเทยเมืองไทยเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเหมือนกระเทยบางประเทศบางประเทศอยู่กันลำบากนะคะ
อืม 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 เออ อืม
บางประเทศเนี่ยอย่างประเทศอินเดียบางประเทศนี่กระเทยโดนกระทืบนะคะ ไปแต่งหญิงขึ้นรถตุ๊กๆนี่ผู้ชายจับได้ว่าเป็นกระเทยมันลากขึ้นมาตบเลยนะคะ
อืม อืม
มันลากลงจากรถเลยนะคะแล้วมันกระชากวิกแล้วก็ฉีกสลีแต่มันไม่ซี่นะคะมันเตะค่ะ
อืม อืม
หรือว่าบางประเทศเนี่ยกระเทยเนี่ยเขาทำได้ไม่กี่อาชีพนะคะอย่างในอินเดียเนี่ยนะคะก็จะเป็นชุมชนเล็กๆ
อืม อืม
ทำได้แค่แบบว่าอวยพ รแล้วก็รับจ้างทวงเงิน
ครับ
นะคะเพราะเขาบอกกระเทยนี่ก็เป็นปางอีกปางหนึ่งของพระแม่อะไรวะพระแม่พระแม่หนึ่งอ่ะเนาะ
ใช่ อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละทำได้แค่นั้นนะคะนะคะส่วนบางประเทศนะคะที่อยู่ข้างล่างเราลงไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
กระเทยแทบจะไม่มีที่ยืนเลย
อ่า
นะคะกระเทยนี่ไม่มีที่ยืนเลยนะคะกระเทยแต่งหญิงเนี่ยนะคะหรือเก้งนะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยเป็นเก้งแต่ทำงานในร้านตัดผมเขาก็ไม่ได้แสดงออกอะไร
อืม อืม
ก็โดนลากออกไปโดนเอาหินปานะคะเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าเป็นเก้งแล้วกูงงมากเป็นเก้งเขาก็ไม่ได้ไปเดินเพ่นพ่านเขาก็อยู่ในร้านตัดผมแต่ก็ไปลากเขาออกมาแล้วก็เอาหินปาแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าเขาทิ้ง
อืม เออ อืมอืม
บางประเทศนี่นะคะเขาบอกว่าก็ต้องอยู่เป็นชุมชนแล้วก็ต้องเข้มแข็งกันแล้วก็ต้องช่วยเหลือกันทางด้านกฎหมาย
อืม
เพราะว่าผู้ชายบางคนมันก็ชอบแกล้งกระเทยกระทืบกระเทยทำร้ายกระเทยแต่ในเมืองไทยเนี่ยตรงกันข้ามกันหมดนะคะคือคนไทยเราไม่เป็นคนที่จะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกันจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาเพราะเขามองว่ากระเทยบ้านเราเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เยอะกระเทยบ้านเราเป็นหมอกระเทยบ้านเราเป็นนักการเมือง
ครับ อืม อ่า อืม อืม
กระเทยบ้านเราทำม็อบ กระเทยบ้านเรา เป็นทุกอย่าง
เออ
แล้วก็เปิดเผยแล้วก็รวยเป็นคนเก่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นประเทศหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กระเทยเยอะมากแล้วก็เก้งเยอะมากแล้วก็กลุ่ม
อืม เออ
แอล จี บี ที คิว เยอะมากถ้าเป็นที่อื่นนี่เขาไม่ให้นะคะยกเว้นบางประเทศนะคะบางประเทศเราก็อย่างอย่างบางประเทศอย่างในยุโรปบางประเทศหรือออสเตรเลียนะคะก็ต้องเมืองหลวงนะคะออกไปนอกเมืองหลวงก็น่ากลัวนิดนึงนะคะ
ครับ อืม
ไม่ได้ว่าอยู่ในอยู่ออสเตรเลียจะมึงจะสาวได้เต็มเหนียวนะไม่ใช่นะคะ
อืม ใช่
ไม่ได้นะคะก็คือในซิดนีย์อย่างเดียวถ้ามึงไปตรงอื่นระวังเหมือนกัน
ใช่
นะคะอืม
ครับซึ่งนะงานนี้เองเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนของ Pride Month นั่นเองนะครับหกนักการเมืองดังก็ต้อนรับ Pride Month นะฮะเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีรุ้งกันเต็มเลยนะครับซึ่งในเดือนแห่งความเท่าเทียมนี้ในเดือนมิถุนายนนะฮะคุณผู้ชมเราบรรดานักการเมืองคนดังก็ต่างร่วมเปลี่ยนโปรไฟล์สีรุ้งกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อแสดงออกถึงสิทธิเสรีภาพและก็ความเสมอภาคของชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะเช่นนี่เลยคุณทิมพิธาแน่นอนนะแน่นอนก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไม่จะเป็น
อยากให้คุณพี่ทิมพิธาเปลี่ยนเป็นสีรุ้งตลอดไป
เออแล้วก็มีนี่เลยอุ๊งอิ๊งแพทองธารครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนี่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของเรานะครับในกรณ์จาติกวณิชนะครับก็เป็นหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้านะครับอ่าแล้วก็
ค่ะ
<coughs> คุณหญิงสุดารัตน์นะฮะนี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับอืม
ค่ะนะคะ
หลายๆคนก็เปลี่ยนเหมือนกันไม่ใช่แค่หกคนนี้
แล้วทำไมคนนั้นไม่เปลี่ยนอ่ะ
คนไหนเอ่ย
คนเดียว
ใครอ่ะ
ลุงกูไง
อ๋อลุงตู่เหรอ
ทำไมลุงไม่เปลี่ยนอ่ะ
ก็ลุงเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลไง
ไม่หรอกมันลุง ลุงไม่ได้ร่วมเทศกาล
เออไม่ได้ร่วมเทศกาล
แต่กระเทยก็เข้าไปในเทศกาลในค่ายทหารบ่อยนะร่วมกัน
อ่ะก็นั่นแหละอืม
กระเทยกระเทยเข้าไปกับกิจกรรมในค่ายทหารบ่อย
อืมนะแต่ลุงก็อาจจะไม่ได้เข้าร่วมไงอาจจะแบบว่าอายุเยอะแล้วอายุเยอะแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไง
เปลี่ยนไม่ได้อ๋อ มันเกี่ยวเหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกแต่ว่าเขาไม่อาจจะยุ่งไง
กระเทยแก่ก็เยอะนะในสังคมอ่ะ
<laughs> เขาอาจจะยุ่งเกี่ยวไงไม่อยากยุ่งไง
ฮะ เหรอแม่แม่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะแม่บอกตรงนี้ว่าแม่ไม่สามารถเป็นสีลุงได้เพราะแม่ไม่ใช่กระเทยนะคะเพราะแม่เป็นผู้หญิง
เป็นชายชาติทหารไง อืม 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 ผู้หญิงก็เปลี่ยนได
แม่เป็นผู้หญิงจริง
้ อ่ะเขาคุณอุ๊งอิงก็เป็นผู้หญิงจริง
ๆคุณอุ้งอิงเป็นผู้หญิงแต่แม่เป็นผู้หญิงกว่าอุ้งอิง
ๆอ้าว
เพราะแม่สามารถจะยืนฉี่ได้
อ๋อ รู้ได้ไงว่าคุณอุ๊งอิงยืนฉี่ไม่ได้
กูไม่รู้หาเรื่องหาทัวร์แล้วมึง
อ่ะก็แม่พูดมา
กูพูดถึงตัวกูเออ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละค่ะแล้วโอมเมื่อไหร่จะเปลี่ยนนับปกเป็นสีลุง
อืม เดี๋ยวก็กำลังให้ไอ้นี่อยู่ทีมทำโปรไฟล์อยู่
มันต้องมีทีมด้วยเหรอเข้าไปในเฟซบุ๊ก
มีทีมอยู่แล้ว
มันก็เปลี่ยนได้เลยนะอีโอม
ไม่ไม่ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้ระบบอัตโนมัติ เอ ไอไง
อ๋อ
เราก็แต่งอะไรของเราไปเรื่อยๆไปเปื่อยไง
อืมนะคะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้ว
เปลี่ยนทุกเป้
สนับสนุนความเท่าเทียม
ค่ะนะคะก็ประเทศไทยก็ยังดีค่ะเป็นประเทศอื่นๆเขาน่ากลัวค่ะ
อ่า อืม
กระเทยไปเดินเพ่นพ่านมันตีหมดเลยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะแถวอินเดีย
อืม
โอ้วันนั้นนั่งดูคลิปนั่งสารนะเขาก็นั่งรถแหละเขาใส่สาลีนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นกระเทยนะเพราะว่าผู้ชายแขกเนี่ยเขาตัวเล็กปุ๊บแล้วเขาแต่งเป็นสาลีเขาก็ดูเหมือนผู้หญิง อยู่ๆมันก็ลากมาตบเฮ้ยเป็นผัวเมียกันหรือที่ไหนได้กระชากวิกออกเอา
อืม
แล้วก็ตีเขาทำร้ายเขาบาปกรรมนะไปทำอย่างนั้นนั่นไงเขาจะแต่งหญิงมันก็เรื่องของเขามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนตัวเขาเป็นสิทธิในร่างกายเขา
ไม่ ถ้าเรามองถึงในมุมมองของอินเดียเองนะอินเดียเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแน่นอนว่าเรื่องแบบนี้อาจจะไม่ได้เป็นวงกว้างแต่เขาก็ยังมีกลุ่มบางกลุ่ม
แต่มันมีศาสนาไง
ใช่มันเป็นสารสกัดกับเขา
แต่ทำไม คนนี้รอดไปแล้วนะไม่โดนนะเพราะเขาเป็นผู้ชายแท้ อีวาน
ค่ะ อ๋อ
อีวานไม่โดนเป็นคริสเตียนคริสเตียนดีออร์
เขาเป็นคริสต์จ้ะ เออเขาเป็นคริสต์ ถึงแม้เขาจะอยู่ที่
อินโด
อินโดเขาก็เป็นคริสเตียนไง
เป็นคริสเตียนดีออร์
มันไม่ได้ขัดต่อศาสนาของเขา
เขาไม่ได้ขัดอะไรโอมอีวานเป็นชายแท้เขามีเมีย
ก็รู้แล้วไง
เขาจะมาเป็นกระเทยได้ยังไงมึงมองยังไงมึงขยี้ตายังไงอีวานเขาผู้ชายอยู่ที่อินโดเขาเตะบอล
อืม เออ
อืม
จะอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ
เล่นวอลเล่
<laughs>
อยู่อินโดเขาเตะบอลนะ
เออ
เออแค่ตรงมาอยู่เมืองไทยเขาเล่นวอลเล่
เออ
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ไงเล่นริบบิ้น
อ๋อโอ้โห
ยิมนะลีลาใหม่เออใช่
บุ๊บบุ๊บบุ๊บเงี้ยเหรอ โชว์เลยเหรอ
วันนั้นไฟมิสแกรนด์ดับพี่วัดบอกอีวันยิ้มอีวันยิ้มยิ้มสิโอ้สว่างโอ้สว่างกับสปอตไลท์อีกอะ
ยิ้มสิ พอยิ้มแค่นั้นแหละโอ้โห
โอ้สว่างมากอีดอกวีเนี่ยที่แปะมาน่ะอ๋อกระดาษ เอ สี่ ยังเรียกแม่น่ะอืมนะคะ
อุ้ยแรงมาก อ่ะนะอ่ะพูดถึงนางงามแล้วไปดูอแมนด้านิดหนึ่งครับย้ำชัดว่าเป็นกระบอกเสียงความเท่าเทียมมาโดยตลอดนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยทั้งกายและก็ใจครับสำหรับอแมนด้าออฟดัมครับผู้คว้ามงกุฎนะฮะจากเวที เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุดเองเนี่ยเจ้าตัวก็ไปร่วมขบวนเหมือนกัน Pride Month ของเรานะฮะแน่นอนว่าพร้อมสะบัดธงสีรุ้งสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมอแมนด้าบอกจุดยืนที่ชัดเจน เขาแสดงจุดยืนมาโดยตลอดนะฮะมาดูกันว่าเธอมีความคิดเห็นอย่างไรอแมนด้าเนี่ยบอกว่าสนับสนุนให้ทุกคนในสังคมมีความเท่าเทียมกันไม่อยากให้กฎหมายเป็นตัวกีดกันเพราะว่าไม่ว่าจะเพศไหนแต่ความรักก็คือความรักถูกไหมคุณแม่เพศไหนก็สามารถแต่งงานกันได้เธอเองก็เป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ประกวดแล้วนะช่วงนี้
ถูกต้องค่ะ ใช่
feedback ก็ดูมีความหวังขึ้นครับเรื่องของสมรสเท่าเทียมมันใกล้แล้วใกล้จะเป็นความจริงเธอก็ยังจะฝากไว้อีกว่าเราทุกคนเนี่ยนะฮะเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกันอยู่แล้วนะเรื่องของกระแส อะไรต่างๆนานาเนี่ยคือก็ดีใจแล้วเขาก็มีกระแสของทางด้านของที่เล่นละครด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวจะเล่นละคร
เขาก็เออก็เขาก็โอเคอยู่นะฮะน้องน่ารักบอกว่าคุณริวเนี่ยน่ารักช่วงแรกๆก็อาจจะเกรงกันบ้างแต่พอถ่ายทำกันไปก็รู้สึกโอเคขึ้นนั่นเองนะฮะก็สนับสนุนมาโดยตลอดนั่นเองครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อืม ที่ประเทศไทยก็จัดปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
ประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเมื่อสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีมาแล้วไอ้สี่ สี่สิบปีมาแล้ว
อืม
แล้วมันก็ดีขึ้นนะปัจจุบันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็มีประกวดกระเทยที่สวยที่สุดในโลกแล้วเราก็มีประกวดกระเทยสำหรับประเทศไทย
ครับ อืม อืม
คนเวลามองเขาเวลาเขาเข้ามาในประเทศไทยเขาบอกว่าทำไมประเทศไทยกระเทยเยอะ
อืม
นะคะคนก็ให้คำตอบดีนะคะพวกเพื่อนบ้านอาเซียนเขาก็บอกว่าเป็นประเทศที่เขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวหนึ่ง
อืม
สองสิทธิของกระเทยในประเทศไทยเนี่ยดีกว่าสิทธิของกระเทยหลายๆประเทศในอาเซียน
ครับ
สามกระเทยในเมืองไทยเป็นที่ยอมรับนะคะอาชีพหลายอาชีพที่เมื่อก่อนเป็นของพี่ๆน้องๆชายจริงหญิงแท้ทำกระเทยก็ทำแล้วก็ได้ยึดเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็โด่งดังสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใช้ช่างแต่งหน้าผู้หญิงใช่ไหม
อืม อืม อ่า
เดี๋ยวนี้ก็กระเทยก็กินรอบวงหมดแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็เชฟเชิฟนะคะเมื่อก่อนก็เป็นผู้ชายนะคะหลังๆพอกระเทยไปเปิดก็กระเทยก็กินรอบวง
อืม อืม
ยำเยิมเมื่อก่อนก็เป็นผู้หญิงทำทุกวันนี้กระเทยก็กินรอบวงนะคะ
อืม อืม
จัดดอกไม้เมื่อก่อนก็เป็นผู้ชายผู้หญิงเดี๋ยวนี้กระเทยก็กินรอบวงนะคะ
ครับ แต่มันก็เป็นมันเป็นมันก็ไม่ได้แบ่งว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว ไงแต่มันอยู่ความสามารถไง
ไม่แบบกระเทยก็กระเทยมันมีความสามารถเพราะว่ากระเทยต้องพิสูจน์ตัวเองให้เก่งกว่าชายจริงหญิงแท้ถึงสองเท่า
อืม
ถึงจะมายืนอยู่แถวหน้าได้ถ้าเราเป็นกระเทยบ้าๆบอๆมันก็ไม่ต่างอะไรแต่ถ้าเกิดเราเป็นกระเทยแล้วมีความคิดมีความ create แล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานเนี่ยนะคะมันก็สามารถที่จะทำให้กระเทยหรือเก้งหรือหลายๆคนเนี่ยนะคะหรืออาจจะเป็นทอมดี้อย่างเงี้ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่มีเงิน
อืม
เป็นคนกลุ่มที่รวยนะคะมีเงินนะคะแล้วก็เป็นคนเก่งนะคะยังไงก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะกระเทยเมืองไทยก็เป็นกระเทยที่ได้รับความเขาเรียกว่าชื่นชมนะคะในความสามารถนะคะและสิ่งหนึ่งที่พี่เต๋ออยากจะฝากฝากไว้นะคะก่อนที่จะพักเบรกนั่นก็คือนี่เลยกับกุมารทองกระเทยน้องข้าวจี่น้องข้าวจี่เป็นตัวตนมีตัวตนจริงนะคะไม่ได้อุปโลกขึ้นมาใครอ่ยากจะรู้ชีวิตของน้องข้าวจี่เข้าไปดูในใครไม่เชื่อกูเชื่อนะคะของพี่กราฟนะคะเป็นตัวตนจริงมีตัวตนจริงแต่เสียชีวิตนะคะแล้วก็มาเป็นกุมารทอง
อืม ครับ เดี๋ยวน้อง ใช อืม อืม
เมื่อวานอันนี้เล่าความความเชื่อเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ซื้อหวยแต่ไม่ได้หวังถูกหรอกค่ะซื้อแค่เล่นๆแต่ไปหวังทำงานเพราะอะไรรู้ไหมคะบอกน้องข้าวจี่บอกว่าถ้าข้าวจี่ถ้ามึงดีจริงมึงแม่นจริงมึงรักกูจริงกูขอขายของได้วันนี้กูขอหลักพันกูไม่ขออะไรมึงก่อนกูขอแค่หลักพันก่อน
อืม อืม อืม
ถ้ามึงทำให้แม่ได้เนี่ยกูถือว่าโอเคมึงสอบผ่าน
อืม
เมื่อวานขายของลูกคนดูไม่เยอะนะคะแต่คนซื้อ
อืม
เป็นพันค่ะ เป็นพันเลยนะคะดิฉันงงมากเลยดิฉันขายแค่ชั่วโมงเดียวได้ตั้งหลายพัน
อืม
ดิฉันบอกว่าโอเคข้าวจี่เธอนี่ของจริง
อืม
เพราะว่าข้าวจี่เนี่ยเขาไม่ใช่กุมารทองกะโหลกกะลานะคะหนึ่งเขาเสียชีวิตแล้วก็เขาเอามาแกะสลักแล้วนำวิญญาณเนี่ยเขานี่เป็นความเชื่อนะคะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าเอามาแกะสลักในไม้ตะเคียนเนี่ยนะคะอายุเยอะมากแล้วเป็นไม้ตะเคียนโบราณแล้วก็ใช้วิธีการปลุกเสกเนี่ยร้อยแปดวันจนออกมาเป็นนะคะกุมารทองน้องข้าวจี่การเงินการงานความรักโดยเฉพาะความรักข้าวจี่ช่วยได้สู้ตายนะคะเพราะว่าข้าวจี่เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยเขาจี่เขาบอกว่าเขาก็หนึ่งในตองอูอ่ะหนึ่งในนั้นอีกตัวหนึ่งที่จะมาล็อกทรัพย์ให้กับคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือกุญแจนะคะของท้าวเวสสุวรรณนะคุณผู้ชมนี่นะคะข้างหน้าหนึ่งจะเป็นหน้าของยักษ์อีกหน้าหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหน้าของเทวดานะคะกุญแจท้าวเวสสุวรรณล็อกทรัพย์เอาไว้นะคะบางทีทำงานมาได้ได้เงินได้ทองมาทำไมเงินมันไหลรั่วไหลออกตลอดเวลา
ครับ อืม
ล็อกมันเอาไว้เลยไขเอาไว้เลยให้อยู่กับตัวเราให้ได้นานที่สุดนะคะถ้าไม่จำเป็นจะไม่ไหลออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะมีสองเวอร์ชันนะคะนั่นก็คือนะคะอัลลอยลมดำ
อืม
แล้วก็เงินแท้ลมดำนะคะวันนี้ทั้งสามอย่างเนี่ยมาเช่ามาทำให้เรามูกันพร้อมโปรค่ะ
พร้อมโปรเลยนะครับ ก็คือเช่าบูชากันเริ่มต้นที่นะกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะฮะเปิดเช่าบูชามี สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกครับเป็นเนื้ออลอยรมดำเปิดบูชาอยู่ที่นะครับหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนอีกหนึ่งรูปแบบครับคือเนื้อเงินแท้รมดำนะฮะเปิดบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชมนะครับส่วนกุมารทองน้องข้าวจี่นะฮะด้านหน้านี้คุณผู้ชมครับก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ต้องบอกเลยว่าของนี้เป็นของจริงและของดีนะฮะเปิดเช่าบูชาอยู่ที่ตนละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจรายละเอียดต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไปคุยโทรที่เบอร์นี้เลยดีกว่านะฮะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ สี่ หก หก นะครับ หรือที่ไลน์แอดก็ติดต่อได้เลยเช่นเดียวกันจ้ะรวมไปถึงนะครับข้อมูลดีๆ ข้อมูลเด็ดๆ และอยากจะรู้ว่าดียังไง มูแบบไหนให้ได้ มูแบบไหนให้มันเป๊ะจริงๆเนี่ยนะครับ ไปดูที่เพจใครไม่เชื่อกูเชื่อก็ได้เช่นเดียวกันจ้ะอืม
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ